อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆนี่น้ำลำไยนั่งแกะเมื่อกี้นี่เป็นลำไยนะครับเดี๋ยว กับผมก็จะเอาไปทำน้ำลำไยรับประทาน นะครับ ก็บอกว่าเนื้อลำไยเนี่ยมันรักษามะเร็งได้ นะแต่นี้บนๆก็จะ ไปทำน้ำลำไยรับประทานเดี๋ยวก็จะเอาไปต้มแล้ว ช่วงนี้ลำไยมันเยอะเนาะ ก็เมล็ดลำไยนี่เมล็ดลำไย เมล็ดลำไยเราอย่าเอาไปทิ้งนะครับ เอาผ้าขาวมาก็ขูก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  พอแตกๆเอาพอแตกๆแล้วก็เอาไปดองกับเหล้า ขาวขวดหนึ่ง ใส่เมล็ดลำไยไปครึ่งขวด ของเหล้าขาว เพื่อที่เราจะเอาดอง แล้วก็เอามาทา รักษาแก้โรคเข่าเสื่อมโรคข้อเข่าเสื่อมโรคปวดเข่าปวดเอวปวดกระดูกปวดเนี่ยปวดหลังอะไรเนี่ย ปวดบ่าปวดไหล่นะครับ ที่สำคัญแก้โรคเกาต์ได้ด้วยแก้โรคเกาต์ได้ด้วย แก้ปวดเข่าปวดข้อนะครับแล้วเอา เมล็ดลำไยเนี่ยเอาไปทุบทุบทุบแล้วก็ดองกับเหล้าขาวเหล้า40นะครับผม เหล้า40ดองเม็ดลำไยครึ่งขวดแล้วก็เทเหล้าขาวไปขวดหนึ่งก็ใส่เม็ดลำไยไปครึ่งขวดเทียบให้รู้ปริมาณนะครับแล้วก็ดองสักอาทิตย์หนึ่ง หรือ3วัน